เรื่องจริงผ่านจอ The Series เรื่องราวของช่างเก้าชายผู้ไร้ขาแต่ไม่ไร้หัวใจและความหวังแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนใคร แต่จิตใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นครับช่างเก้าผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาฝึกฝนตนเองจนกลายเป็นช่างซ่อมรถที่มีฝีมือ หาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างภาคภูมินี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการซ่อมรถ แต่คือเรื่องของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หากวันนี้คุณผู้ชมรู้สึกท้อแท้ไม่อยากลุกขึ้นสู้กับสิ่งที่เผชิญอยู่ ชมเรื่องราวนี้แล้วก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจอีกครั้งครับว่าถ้าใจเราสู้ไปได้ไกลแน่นอนครับ เรื่องจริงที่คิดถึง ช่างเก้าแกร่งกล้า
เอาตัวนี้ให้ตัวดิ ตัวขับสายพานเฟืองท้าย
ถ้าเอ่ยถึงชื่อช่างเก้าบ้านสิงห์ย่อมเป็นที่รู้จักของคนบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ผู้มีฝีมือในการซ่อมรถจักรยานยนต์ที่ไม่ธรรมดาจนหลายคนไว้วางใจด้วยความชำนาญและประสบการณ์ที่สะสมมาร่วม สามสิบ ปีเลยครับ
ปกติลุงก็มาหาช่างเก้าเหรอครับถ้ารถมีปัญหา
มาประจำนะครับ
ทำอะไรได้บ้างช่างเก้า
ทำได้หมดทุกอย่างผ่าเครื่องก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรได้หมด ทำได้หมดอ่ะ
นอกจากฝีมือที่ไม่ธรรมดาแล้วสิ่งที่ไม่ธรรมดายิ่งกว่าคือร่างกายของช่างเก้ามีเพียงแค่ครึ่งท่อนเท่านั้นครับ เขาพิการมาตั้งแต่กำเนิดใช้มือทั้งสองข้างช่วยเหลือตัวเองแทนขาที่ขาดหายไป แต่นี่ไม่ใช่อุปสรรคในการใช้ชีวิตเลย ความสามารถของเขาเปรียบได้ว่าไม่ต่างจากคนปกติทั่วๆไปเลยสักนิดเดียว จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ช่างเก้าเป็นช่างเก้าในวันนี้เริ่มจากการตัดสินใจรับช่างเก้าเข้ามาทำงานที่นี่ซึ่งเป็นร้านของช่างตี เขาเห็นช่างเก้าวิ่งเล่นอยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่คิดว่าช่างเก้าจะทำได้เพราะตามประสาเด็กๆไม่น่าจะทนกับงานหนักและความเลอะเทอะได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับเป็นกันในตรงกันข้าม ช่างเก้ามีความขยันและใส่ใจมากช่างตีจึงพร่ำสอนวิชาบวกกับความใฝ่รู้ของตัวช่างเก้าจนเป็นช่างฝีมือดีเทียบเท่าคนปกติทั่วไปในวันนี้
เขาวิ่งเล่นแถวนี้แหละ นี่ก็นึกยังไงไม่รู้นึกอยากทำรถก็มาขอทำ มาขออยู่ด้วย เขากล่าวว่าอยู่ไม่ไหวแล้วมันเลอะน้ำมันเดี๋ยวก็กลับบ้านไป แต่ก็มาทุกวัน ทุกเช้าก็มาเดินมาก็มา ก็อยู่ก็อยู่
มาก่อนเปิดร้าน
อยู่ไปว่าเอ๊ะอยู่ได้อยู่ได้เอาอยู่เลย
แล้วใครเป็นคนสอนการซ่อมรถให้เขาเฮียเป็นคนเฮียเป็นคนสอน ช่วงแรก เขาช่างเก้าทำได้ไหม
มันมาใหม่ๆก็แน่นอนว่าไม่ได้ แต่หัวมันดีมันความจำดี ครั้งเดียวหนเดียวมันรู้แล้ว มันแปลงเองได้แปลงเองได้ แต่ไม่ต้องบอก
ก็แม่ก็อยากให้ผมมีอาชีพอะ มาขอสมัครเขาอยู่ฮะ หัดงัดยาง ทำเครื่องหัดล้างเครื่องบดวาล์ว โหทั้งวันฮะ
แล้วตอนนั้นคิดว่าตัวเองทำได้ไหม
คิดว่าได้อะ ใจสู้อะ ใจมันรักด้วยฮะ ทีนี้ก็หาประสบการณ์เอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ เราทำทุกวันอะ ความคุ้นเคยอะแบบ ทุกวันทุกวันมันเข้ามาในชีวิตเราเราถอดตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวเราเจอคันใหม่เราก็ถอดตรงนี้ตรงนี้อ๋อใส่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใช้ความจำอย่างเดียว
เดี๋ยว คิดเอา คิดเอาแปลงได้ รุ่นไหนมาได้หมด ใหม่มาแค่ไหนได้หมด ไฟฟ้าทั้งสามมามันก็ได้หมดนะ
บางทีเรามีปัญหา น้องทำให้หน่อย ก็จะไวมาก
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างเลยเก่งค่ะคนพิการจริงๆอ่ะ หาตัวจับยากเลย
ด้วยความที่ร่างกายไม่เป็นปกติ แต่ช่วงชีวิตในวัยเด็กของช่างเก้าไม่ได้แปลกจากคนอื่นเลย ทั้งปีนต้นมะพร้าว ขี่ม้า ออกไปเลี้ยงแพะ จนกระทั่งเขาตัดสินใจที่จะยึดอาชีพซ่อมรถจักรยานยนต์เป็นอาชีพหลักเพื่อเลี้ยงครอบครัว จึงเริ่มเข้าไปสมัครงานตั้งแต่ครั้งที่เป็นเด็ก ด้วยความชอบและรักที่อยากจะทำมัน โดยที่ความพิการนั้นไม่ใช่อุปสรรคเลย
ต้องสู้อ่ะเกิดเป็นคนยังกินได้อยู่ยังมีเรี่ยวมีแรงมีลมหายใจก็ต้องทำไป คนเราก็อยากได้อยากมีนะ แบบอยากมีเหมือนคนอื่นเขาอะเราก็ต้องทำ เราก็ต้องพยายาม ท้อได้แต่อย่าถอย ล้มลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ทำวันนี้ดีกว่าเมื่อวานก็โอเคแล้ว
การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คงอยู่ที่เราครับ ว่าจะเลือกใช้ชีวิตในแบบไหน ช่างเก้าคืออีกหนึ่งบุคคลที่พิสูจน์ให้เห็นว่า หัวใจที่สู้มันสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดครับ
ตอนนี้ตัวที่เรียกว่าตัวเด็ดๆของโคมซูก็
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
กอนซูตะโขงอินเดียพวกเต่า มีหลายตัวที่เสร็จระดับโลกอยู่ที่ ใช้ไฟ
หัวก่อน